สวัสดีครับ ลองมาดูวิธีการเปลี่ยนสายลวดเชื่อมกับหัวเชื่อมใหม่ ปกติจะถอดกันยาก ก็วิธีง่ายๆนี่ครับ ดังต่อไปนี้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นกิ๊บงัดขึ้นนะครับ แล้วดึงออกนะช่างกำลังดึง
เออ
นี่ครับ
แค่เนี้ย
จะเป็นล็อกอยู่หน่อยเดียว ติ่งอยู่หน่อยเดียว จากนั้นเสร็จ ปอกสายเลย นี่ตัดมาที่ปอกสายเลยเนาะครับเบิกสายออกนะครับ
บอกสายมันเล็กข้างในประมาณ
คือความยาวประมาณสัก
สองเส้น
2 นิ้วครึ่งนะครับ
แต่มันชอบขาดขาดง่าย
สายที่ปอก เพราะว่าเราจะม้วน
มัน
เดี๋ยวเราจะม้วนฉนวนย้อนเป็น2ทบให้มีความหนา
ระวัง
จากนั้นเสร็จ พันเป็นเกลียวครับเพื่อความแน่น
ใส่ปอก
ครับเห็นไหมครับ
จริงๆเขามีปลอกอยู่
เราจะทบเป็น2 ทบ
นี่ไง
กัน
จากนั้นเสร็จก็ใส่ปอก
ไม่ก็ใช้ทองแดงนั้นน่ะ
ด้ามเข้าไปก่อนนะครับเพื่อจะสวมกลับ
ม้วนทับนี่ไป
อ๋อนี่ใช่นี่แหละ
มาภายหลัง นี่ครับ เขาก็จะให้แผ่นทองแดงมาด้วย คือเราจะใช้แผ่นทองแดงเนี่ย เหมือนกับหมุนรอบสายไฟทองแดงเส้นนี้เพื่อไม่ให้น็อตเวลาขันเนี่ยกดสายไฟเส้นเล็กๆนี่ขาดนะครับ เพื่อจะรองรับน็อตที่จะกดลงมาครับ เราก็ม้วนเข้าไปนะครับ อันนี้ม้วนเข้าไป แล้วเสียบเข้าไปในช่องของเขานะครับ คลายนิดนึง เขาจะขันน็อตเข้ามาลึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าในการที่ว่าจะใส่น็อตเข้ามา อันนี้ช่างเขาจะพับหัวเพื่อเพราะเศษมันเหลือเยอะนะครับ นี่ครับ ยัดเข้าไปครับ มันจะพอดีเลยครับ สายจะพอดี จากนั้นเสร็จเราก็ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นน็อตมันจะลงไปกดบนแผ่นทองแดงที่เราม้วนทับอยู่ด้านนอกนะฮะ
นี่จ่ายเสาห้าม
ด้านในจะเป็นสายไฟ เนี่ยครับ
เป็นไงกดก็ชิบะ
จากนั้นเสร็จเราก็ขันให้แน่นนะครับ ครับ ล็อกอยู่ประมาณนี้ครับ
แต่มันก็ ดุยของมันอยู่คนเดียวนะ
ครับ เมื่อวานก็
นี่ครับ
เล่นอยู่คนเดียวเลยอะ
ไม่ต้องตึงมากนะ ทะลุทองแดงอีก
อันนี้มันไม่
ครับ นี่แล้วก็กดเข้าไปครับ อย่างนี้ จะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับ กดกึ๊ก เนี่ยครับ โอเค เรียบร้อย อันนี้มาดูอีกขั้ว ขั้วนี้สำหรับที่จะเสียบกับตัวเครื่องเชื่อมนะครับ เราก็ปอกสาย เหมือนกันนะครับ ประมาณสัก1 นิ้วครึ่งนะครับ เราต้องใส่ปอกด้านนี้เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เราปอกเสร็จแล้วเนาะ
มันต้องฟิตงี้แหละ
ยัดเข้าไปครับคือสายมันจะแน่นพอดี
เพื่อสาย
คือกันหลวมกันแขว่ง กันอาร์คของสายนะครับ ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ สายทองแดงที่ด้านที่ปอกก็จะโผล่มา ด้านในจะมีปอกอยู่แล้วนะครับ ก็ ขันน็อตส่วนนี้เข้าไป ก็จะไปกดปอกทองแดง ทองแดงก็จะไปกดกับสายนะครับ อันนี้จะมีเรียบร้อยนะครับ ขันให้แน่นนะครับ แต่อย่าขันแรงนะครับ ทะลุทองแดงไปโดนสายไฟก็ ทำให้ขาด ขันแบบพอดีพอดี ครับผม ปอกตัวนี้มันจะมีร่อง บิดไม่ได้นะครับ ต้องใส่แบบให้ตรงร่องนะครับ
เนี่ยจุดเนี่ยมีล็อกมี
กดเข้ามาเฉยๆนะครับ กดเข้าไป
ร่อง
นี่ครับ กดเข้าไปตรงๆนะครับ แน่นนิดนึงนะครับเพราะว่ากันสายแขว่งสายขาดนะครับ
เรียนแน่นนี้ดี ยอด
โอเค
โอเค
เรียบร้อยนะครับ
ใช้งานได้
ทั้งหัวเชื่อมและหัวต่อกับตัวเครื่อง
บอกสายเส้นเล็กกับไม่เล็กอะ
ไม่เล็ก
เชื่อมนะครับ นี่ครับ
โอ้ทำไมมันสั้นจังอะเฮีย
โอเคนะครับ เรียบร้อย ฉะนั้นการใส่การถอดไม่ยากครับ ขอให้ใส่ให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ